แมวด
แมวดำเหรอแมวด
โบ โบวันนี้โบก็ซื้อแพ็คไปโบตีก็ก็ก็ไม่ติดได้แค่สิบเก้า แปดคลิกมั้ง
ำสิบเก้า สิบเก้ากี่วันอ่ะบิ๊กสิบเจ็ดอยู่สิบครั้งแล้วแม่งวันละครั้งด้วยมั้ง
เมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อวานก่อนมั้งตั้งแต่สิบแปดแล้ววันนี้ได้มาแค่สิบเก้า
โห
ก็ประมาณสิบกว่าครั้งได้อะ
สิบกว่าครั้ง
ำสู้
แต่ว่าแต่ว่าสิบเก้าไปยี่สิบอะประมาณแปดแปดคลิกไม่ติดเลย
เจ็บปวด หาแมวไม่เจอว่ะโอม
อยากรู้ตีบวกกันยังไงเกมเนี้ย
เออ
เลทมันโหดเกินจริงๆมันไม่มีจริงหรอกมั้งน่ะ
บวกหกสิบอะนะ
บวกกันยังไง บวกสิบเก้าไปยี่สิบยังหมดตัวจริง
แต่เห็นหกสิบมันขึ้นแม็กนี่ใช่ไหม
ผมว่าแมวโดนจับไปหมดแล้วว่ะเข้าบ้านกิ้วหมดแล้วแน่เลย <laughs> แมวไม่มีสักตัว
ศูนย์พัน
แมวสูญพันธุ์
ดวงเราจะไม่มีวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องมีเนี่ยไปทอยไปไปโยนเหรียญสระน้ำอธิษฐานก่อน
เออ
เออโยนไป เออ
เฮ้ย
ฮะ
ตลกดีว่ะโยน
เออถ้าโยนตลก โยนนู่น ตรงนี้ใช่ป่ะเตะต้นไม้ตรงนี้ใช่ป่ะ ใกล้ที่โยนเหรียญป่ะเออ
อ๋อมีสูตรด้วยเลย
เตะต้นไม้ก่อน มาเปิดเลย เปิดทีละอันเหมือนเดิม
แล้วแต่สูตรบิ๊กอะครับ
เอาเอากิจกรรมก่อนนะอันเนี้ย
เออมาเลยสามตัวก็กดไป
อ่า ไม่ข้ามพัสซีนด้วยดูทุกอัน
เออไล่เกลือไปก่อน
อะไรเกลือ <laughs> เสือออกเลย
เสือออก
เออเอาก็ดีดิ
เสือออกกรีด
ปิดคลิปเลยเสือออกปิดคลิปเลย
เฮ้ย กรีดลั่นห้องพอดีพี่
เออ
เอชอาร์
เออ
เค ว่า เอช อาร์ เค เขายังได้เสือแล้วอ่ะแป๊บเดียววันเดียววันแรกเลยมั้ง
เออ
วันแรกเสือเท่าไหร่นะเสือสิบดาวอ่ะ
เสือสิบดาวเหรอ
มันก็เกินไป
โลโลอ้าวเฮ้ยไม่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 ติดว่ะ
อ้าวมึงค้างเหรอ
แป๊บนึงนะ ไม่ไม่ติดว่ะ อ่าขอเซตไมค์แป๊บ เอช ดี Speaker Stream Gaming โลโล
เออ
โอ้ stream ไม่ออกที่ไมค์ไม่ออกที่ stream
ไปเลยครับกัปตัน
แป๊บนึงนะ Setting Microphone
อ้าวไหนไหนบอกจะหมูค้างมาลงใครเพิ่มทำไม
เฮ้ยบิ๊กมันมีคนมาแย่งที่ว่ะบิ๊ก
ฮะ
ชาแนลสิบหกเนี่ย
เอาก็ตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มูนมูน เมื่อกี้โบไม่อยู่ไง
บิ๊กก็อยู่เนี่ย อ๋อ มูนน่ะ
มูนมูนมูนเด็กน้อยมูนเอ็กเหรอ
อืม
ไปทับมันเลยบิ๊กเดี๋ยวมันก็หนีเอง เดี๋ยวโบยืนตรงกลางไว้เออมาตีให้มัน
เอ้ยเกลือสอง
สี สีเกลือสีเกลือ โอ้โห ตัวเทพ
อันนี้แหละโอมอันนี้แหละ เป็นเป็นสามพี่น้องเกลือ
ฮัทชิว
เฮ้ยมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาวะ
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยกูจะกูจะเอาถุงเอาเอาหมวก
Discord หลุด
ป่านนี้ใจจะขาดลงเนี่ย
โอ้ยเสือไฟ
เฮ้ย เฮ้ยมาจริง
มาว่ะ
เฮ้ยมา
มาว่ะ โอ้ย ตัวนี้ว่ะโหดว่ะ
เสือเสือป้องกายมา
แย่ว่ะนิสัยแย่ โคตรแย่เลย
โอ้
มันหลุดอ่ะ มันอยู่ดีๆมันเด้งออกไปเฉยเลยอ่ะ
สามใบ
เฮ้ย
สามใบมึงเอาเฉยเลยสิลุง
แล้วเห็นเปล่าอะไรออกโอม
ไม่เห็นเนี่ยมึงปีนเนี่ย
เอาเปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
หยิดดู
เฮ้ยตัวนี้ดี
ไอ้เหี้ย
สุดยอดอะอยากได้อะ
มึงตีลุง
ทำไมมันกลับได้
อยากได้ตัวนี้อะ
มันจำได้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ตัวนี้ดีเลยบอกเลยดี
อะไรของมึงเนี่ย
อยากได้ตัวนี้มันอมตะ
อมตะใช
เหี้ยดวง่ดีว่ะ
ร้องดิโอม
พูดแล้วเนี่ย เอาง่ายๆคือเอาง่ายๆนะว่า
มาอีกยี่
อะไรเนี่ย
ในลานประลองอ่ะต้องใช้นะไอตัวเนี้ยในลานประลอง เอาไว้เป็นแท้ง
ทำไมกูเปิดเองไม่เคยจะได้
<laughs> มันไม่เปิดเลยเว้ย มันให้พี่เปิดอย่างเดียวเลยเว้ย มันรอเก็บตั๋วรอเลย
บิ๊กบิ๊กบิ๊กถึงอะไรนะ ติดลบติดลบเนี่ย
ไม่ก็มีสามใบเนี่ยกูคือกูเปิดไปหมดแล้วบิ๊ก
ติดลบของไฟ
เหรอ
ก็มันไม่ได้
<laughs>
ขอละเก้าหน่อยละเก้าละเก้า
เอ้าข้าม cutscene แล้ว ทำไมยัง cutscene อยู่วะ อ่ะ ข้ามอีกรอบ อ่ะ ข้ามอีกรอบ นัดเก้าเลยเหรอ
มีดวงกับอิมาเจนจังวะ
อืม โอ้ตัวนี้อยากได้อยู่เลย อยากแบบ แล้วไม่ไม่ได้ตู้ rate ด้วยนะ ตู้ ตู้ rate ด้วยนะ ไม่ใช่ตู้ธรรมดา rate ตัวอื่นอ่ะ มันจะลดตัวนี้ลงอีก ยังได้อีกอ่ะ
นิสัยและให้ทำคลิปทีไรนี่ได้ตลอด
<laughs> เฮ้ยมีแวบหนึ่งเลย ตกใจ ยี่สิบสองอาจจะมาปะวะโอม
ดวงขนาดนี้ก็ทำใจแล้วได้นู่นมาแล้วอ่ะ
แล้วดูนะอันนี้ อันนี้คืออะไรก็ได้แล้วใช่ไหม
กำกำไรแล้วอะเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้สีลุ้งเลยนะ
ของจริง
อืม
ไอ้ฉายาเนี้ยเหรอนักล่ามอนเตอร์ซีซั่นหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้โหแปลว่าโบเล่นช้ากว่าขนาดโบขยันโบยังไม่ได้เลยอะ
อืมโบนั่นช้ากว่า
นะเนี่ย
เอาเอาหมูท้าเข้ามาดิ
โบจะเอาเนี้ยไงมันได้
หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นไนท์อะ
แต่โบว่าซื้ออะคุ้มนะไอ้สามพันเนี่ยชาร์จมันอะ
สามพันบาทเหรอ
ไม่ไม่ไม่สามพันเพชรไง
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อเลย
โบ โบว่าคุ้มนะจะบอกบิ๊กลองดูของดิลองเฉลี่ยของดู
อืม ของบวกโคตรเยอะ ของได้บวกอ่ะ
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้มอ่ะ
เพราะโบโบโบซื้อมาหมดแล้วแหละไอเนี่ย
<laughs> มีบวกไปซีซั่นหนึ่งแล้วยังไม่ได้ซื้อเลย
มีแพ็ค
มัน
มีแพ็คไหนบ้างเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเนี่ยถามหน่อยเนี่ย
ฟรีหมดเลย
เห็นไหมได้อีมาเจนปุ๊บอันนี้มันเงียบเหงาเลย
เออ ออกโอมยังไงก็ออก
จะมาอะไรมันจะมาอะไรเยอะแยะ
เฮ้ยลองสลับไป costume
อืม ให้เพื่อนใจชื้นหน่อยอีกเจ็ดอัน
ไปออก costume แล้วกูฮาเลยนะ
อุ้ยคอตุ้มออกยากกว่าอีกนะพี่
ประตูออกยากมาก
มาก
อุ้ยเอออันเนี้ยกูอยากได้
โอ้ยแต่ได้ช้อนอ่ะได้ช้อน
คอสตูมส่วนมากก็คืออันนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ออก
ช้อนสองอันเลยอ่ะ
ช้อน ช้อนสองอันเลย
อะไรอ่ะ
ช้อนหายากนะ
หายากเฮ้
เอาบ่อย
เฮ้ยช้อนสาม
ย
เฮ้ยอัน
เลยอ่ะ
ช้อนสาม
นี้ไงที่ต้องการ
เกิน
เฮ้ยจะเกินไปแล้วคุณบิ๊ก
เกินไป
<laughs>
โบว่าโบว่าช้อนอ่ะไม่ได้หายากนะ
เอ้ยได้ช้อนสองอันเลย
มันแพง
อันนั้นน่ะหาไม่สำหรับโบโบว่าไอ้ไอ้เนี่ยหาหายากกว่านี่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 เนี่ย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 เส้นได้อ่ะ
พี่เอาของหนูไปไหมคะ หนูมีแต่เส้นได้
ได้ คือเวลาทำของได้มันใช้เป็นพันช้อนมันใช้แค่ห้าอันเองนะ
ใช้เป็นพันเลยควีนของพี่อ่ะพี่ทำมาประมาณกี่อันแล้วเนี่ยนะชุดเนี้ยพันพันกว่าช้อนเอ้ยไม่ใช่ดิพันกว่าเส้นได้ชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้ก็พันห้าแล้วอันนี้อีกผมผมไอ้นี้อีกไอโบไอโบดำเนี่ยไอโบแดงบนหัวเนี่ยอันนี้ห้าร้อยห้าสิบโอ้ยอย่าให้พูดจริงไอ้นงไอ้หน้าทำทำหมดทุกอย่างอ่ะไม่ไม่เคยเปิด
เหนียว อืม นั่นแหละได้
ไม่แต่เปอร์เซ็นต์ของช้อนมันน้อยกว่าพี่
ได้นะ
ใช่ได้ได้มันใช้เยอะ แต่ว่ามันออกง่าย อุ้ย กดทองอุ้ย กดเพชร
ให้เยอะนะแต่มันออกง่ายใช่
กดเพลิน โอมยี่สิบสองอันไม่มาสักอันเลยว่ะ มาอันนี้สามอันเฉย
แต่ว่าเอาช้อนซื้ออ่ะคุ้มกว่าเอ้ยไม่เอาเอาเนี่ยเอาแต้มซื้อช้อน
เกลือ
เฮ้ยบิ๊กผิดเวย์เนี่ยแต่โอเคนะได้สี
อ้าว เหรอ
<laughs>
ลุ้งอะ
ได้อะไรอ่ะ นี่
อืม
โอ้โห
อุ้ยน้องดีนะ
หมดไฟสามเลย
น้องอยากถึกอ่ะ
ดีเหอะ
ดูเลย
ไอ
ช่องที่สามมาดู
โอ้ยไฟไฟครบแล้ว
เอาไอ้ตัวที่สามมาออกเอาไอ้ตัวที่สามมาออก
ไฟครบแล้วสรุป
อืม
อุ้ยได้เท่าหนูแล้วอ่ะไฟอ่ะโหดจัด
ว้าวแจ่มดูมีสลาลาคีมาก
อุ้ยน้องเท่เลยอ่ะ
โยนน้ำโยนน้ำ ไม่เจอแมวไง ถ้าเจอแมวได้ได้ดีกว่านี้
เหรอ
สามใบมึงก็เอานะ <laughs> สีลุ้งเลย
แล้วแล้วหลุดแล้วหลุดโคตรฮาเลย Discord หลุด <laughs> มันเป็นพื้นพื้นพื้นลุ้งมาเลยว่ะโอมพื้นเวทมาเลยไงก็เลยรู้ไงว่าออก้แน่
โอ ย สงสัยทางนู้นก็คงดีใจมือไม้สั่นหลุดหมด
บิ๊ก อย่างนี้
งั้นต่อเลย
พี่ปวดให้แต่ไม่มีหินนะ
พันห้า